วันนี้ Bangkok Story พามาเช็คอินของอร่อยย่านนางเลิ้ง
ก่อนจะไปตะลุยกินกันให้พุงปิ้น ขอเสริมความเป็นสิริมงคลกันก่อน วันนี้ภาคกับการ์ตูนจะพาไปไหว้ศาลเสด็จเตี่ยด้านในตลาดนางเลิ้งกันศาลนี้ตั้งอยู่มุมเงียบๆแต่ขลังมาก ถึงจะเป็นศาลเล็กๆ แต่พลังศรัทธาไม่เล็กเลย เสร็จแล้วก็ได้เวลาลุยกิน เริ่มเบาๆกับเมี่ยงคำไม้เดียวเดินกินเพลินๆ แล้วไปต่อกันที่ร้านขนมไทยในตำนาน ร้านนันทาขนมไทย ขนมไทยสูตรชาววังที่แม่นันทาเคี่ยวเอง ขายเองมาเกือบ ห้าสิบ ปี
พอพูดถึงนางเลิ้งเขาก็จะนึกถึงว่าที่นี่มันมีของทานเยอะนะ ของอร่อย เอาจริงๆไม่ได้ว่านะ ไปตลาดอื่นอะทานของอื่นอ่ะเขาว่าอร่อย แต่ถึงยังไงก็ต้องกลับมากินคือมาตายที่นี่คือแบบยังไงนางเลิ้งก็อร่อย
ฟังแบบนี้แล้วจะอยู่เฉยกันได้ยังไง ต่อไปภาคกับการ์ตูนขอลุยกันต่อกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นในตำนานที่ยังอร่อยเหมือนตอนเด็กๆไม่เปลี่ยนเลย เดินต่อไปอีกนิดก็เจอกับของหวานที่เป็นกระแสในโลกโซเชียล ไดฟุกุลับที่ทำสดตรงหน้า แป้งนุ่มไส้แน่นสตรอเบอรี่หวานแบบสะพรึง ต่อไปภาคกับการ์ตูนจะพาไปไหนอีก กดติดตาม Bangkok Story ไว้ได้เลย